สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับ ของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 19 นะครับเมษายน 2567 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ 7 วิ่ง 7 รูด 7 นะครับก็มาเข้าเจาะอยู่ที่ 82 ตรงๆนะครับ ผลก็คือ 882 กับ 77 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ วันนี้ก็เอา 3 ตัวนะครับของฮานอยพิเศษมาออกนะครับพิเศษ แอดให้ 592 นะครับก็มาออกปกติอยู่ที่ 592 ตรงๆนะครับ สลับนะครับท่านผู้ชมสลับฮานอย สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษฮานอย VIP นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ 0 วิ่ง 0 รูด 0 นะครับก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ 01 นะครับผลก็คือ 017 กับ 01 นะครับ 0 ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดเจาะอยู่ที่ 01 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับ จำวันที่ 20 นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ 7 6 5 2 9 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 7 รอง 6 จับคู่ 7 2 7 5 7 6 7 9 6 2 6 5 6 9 5 2 5 9 2 9 นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ5 7 6 2 6 9 5 6 9 2 7 9 9 7 6นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 3 2 6 0นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่3นะครับ รอง2จับคู่นะครับ 30 32 36 39 20 26 29 60 90นะครับ กันเบิ้ลนะครับอาจจะเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม เลข3ตัวนะครับ6 6 3 2 6 2 0 2 3 0 6 0 3นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เลขเด่นก็จะมีอยู่ที่ 6 กับ 3 นะครับ เด่น 6 รอง 3 จับคู่นะครับ 60 62 63 64 65 30 32 34 35 ก็ตัวกันอยู่ที่ 89 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 063 263 363 463 563 663 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแต่ก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 20 เมษายน 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ